สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมา เล่นเกม Minecraft กันนั่นเองก็คือเล่นกับใบตองนะคะทุกคน เอออันนี้ก็จะเป็นตลาดที่เราทำเองนะคะ ใครอยากให้เรารีวิวตลาดก็กดหนึ่งมาได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น รถไฟผีสิงนะคะทุกคน โอเคนะคะ วันนี้ก็จะไปสร้างร้านอะไรก็ไม่รู้ โอเคนะคะ และเรานะคะก็จะไป
ก็กลัวผีนะคะ
หาที่ที่เราต้องไปสร้างนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ <laughs> ขอเสียงไม่ต้องหน่อยอะ
อะไรวะ
อันนี้คือตัวเรานะคะหัวถึกๆนะคะทุกคน เมื่อกี้ก็เสียงใบตองนะคะทุกคน ที่พูดหัวถึกๆเลยนะนะ โอเคนะ เราต้องมาเลือกสีบล็อกก่อนนะว่าเราจะเอาเป็นสีอะไรนะคะ อ่ะ คือโฆษณามาตลอดเลยนะทุกคน อันนี้คือหาที่ก่อนนะว่า เราต้องไปหาที่มาที่ไหน โอเค เราจะทำเป็นร้าน ขายแมวเสือหรือเปล่าก็ไม่รู้มันคือแมวเสือหรือเปล่านะทุกคนไม่รู้เหมือนกัน มันเป็นแมวแล้วก็เป็นลายเสือ เราก็เลยเรียกว่าแมวเสือ อันก็คือสร้างบล็อกก่อนนะ โอเคนะคะ เราจะเอาเป็นบล็อกสี อะไรดีเอ่ย นี่คือใบตองก็จะสร้างเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นหมา <coughs> อะไรวะเนี่ย เป็นหมา
หมา
หมากับ แล้วก็เป็นสัตว์อะไรก็ไม่รู้อีกอันนึงเป็นสัตว์น้ำ แล้วก็ อะไรอีกก็ไม่รู้ ใครที่อยากให้เรารีวิวตลาดกด เฮ้ย อ่า ใครที่อยากให้เรารีวิวตลาดก็คอมเมนต์มาได้เลยนะทุกคน ง่าย คือ มีโฆษณาอีกแล้วนะคะ เกมนี้คือดีมากเจอกันได้ด้วยแต่ว่าโฆษณาเยอะไป นิดนึง
เยอะมาก ไม่นิด
<laughs> เยอะมากไม่นิดเลย เละ อันนี้ก็คือเราพากเสียงนะ
ไม่ได้พาก
พากเสียง
ไม่ได้พาก
พาก จะเถียงไอ้ตอง
ดึกมาเทีย
ไอ้ อันนี้เป็นไรวะ
ไอ้นี่เป็นคน
หัวอืมอันนี้ก็จะเป็นตัวละครของใบตองนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนตัวละครแล้วนะ เรายังไม่ได้ให้ทุกคนดูตัวละครของเราเลยอะ มันก็มันก็จะแบบตลกตลกนิดนึงมัน
ว่า
ญี่ปุ่น
เนี่ยมานั่ง
โอ้ยเราอยากอยู่ด้วยมันดีอ่ะ
หน่อย ฮะ
เปล่า โอเคนะคะ ตอนนี้ก็จะสร้างบล็อกก่อนนะ เฮ้ยเอาหมอนข้างต่อไปดิ อาโตยอาโตย
ไม่นอน
ไม่ได้นอนด้วยแค่มานอนเฉยๆ พอตอนดึกเลยหนูก็มานอนด้วยเอ้หนูก็มานอนอยู่ที่เดิมหนูแหละ แค่นอนเล่นเฉยๆ เมื่อกี้แล้วก็คุยกับใบตองค่ะ คุยกับหมา คุยกับหมานะทุกคน อันนี้คือสร้างอะไรก่อน
ไม่มีเน็ตดิ
ไม่มีเน็ตหรอจ้า ปุ้ย โฆษณาอีกแล้วนะนะ ปิ๊บปิ๊บปี อะปิ๊บปิ๊บปี เราจะเอาเป็นกำแพงกระจกนะคะทุกคน ปิ๊บปิ๊บปี ปิ๊บปิ๊บปี อะปิ๊บปิ๊บปี อันนี้คือร้านอะไรก็ไม่รู้ เราก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะเราพากเสียงนะคะทุกคน แล้วก็จำไม่ได้แล้วว่าเรา ทำอะไร ตับหมูกินกับสี่อย่าง ตับมี ตับมา อันนี้ก็ทำเป็นกระจกนะคะทุกคนเป็นกำแพงกระจก ก็คือจะมองทะลุไปถึงดาวอังคารเลย หรือเปล่า ปิ๊บปิ๊บปี้ มองไปถึงทะลุดาวอังคาร อันนี้มันคือร้านอะไรก็ไม่รู้นะ อี พี สอง เราก็จะมารีวิวตลาดนะคะ อี พี สอง เราจะรีวิวตลาดนะทุกคน อันนี้ก็คือโฆษณาอีกแล้ว คืออยากจะบอกว่าจะพากย์เสียงแบบ โอ้ my god เลย พากย์เสียงนานมาก เราจะสร้างอะไรยังไม่รู้เลย เออ ทุกคนผู้ติดตามเรา อยากก็ช่วยกดติดตามหน่อยนะทุกคนจะถึง สองร้อย คนแล้วนะ หรือว่าถึงยังก็ไม่รู้ ช่วยกันกดติดตามให้ถึง สองร้อย นะคะ สองร้อย คน เพราะตอนนี้ประมาณหลักร้อยแล้วนะคะ แต่ไม่รู้ว่ากี่ร้อยแล้วตอนนี้ อันนี้ก็คือใบตองก็มาช่วยเราทำด้วยนะคะ ตลาดทั้งหมดนี้ก็เป็นของเรา แต่ว่าตึกก็คือเป็นของใบตองนะคะ เราจะมีตึกตึกหนึ่งนะ แต่ว่าเรายังไม่ให้ดูนะ ปีปีปี ปีปีปี ปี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  โอ้ย อืออะไร L และกี่ L และกี่ L แล้วถ้าเป็นเหมือน มันเหมือนลาย หมักลุกหมักอะไรก็ไม่รู้อะไรไม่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  อันนี้คือเราทำอะไรก่อน เดี๋ยว อ๋อ เราทำเป็นหนังสือ เป็นบ้านหนังสือนะคะ เอ้ย เป็นร้านขายหนังสือนะทุกคน บ้านอะไร มันคือร้านขายหนังสือนะคะ คิดว่าไอ้นั่น เออ แต่ตอนนั้นไม่ได้ถ่ายคลิปไง ร้านขายหนังสือก็ จะประมาณนี้นะคะ ก็สวยมากอะ ทุกคนเห็นตึกไหม อันนั้นคือตึกของใบตองนะ อันนี้ก็จะเป็นตลาดของเราหมดเลยนะคะทุกคน มีหลายร้านอาหารเลยนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย